สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2563 วันนี้เกิดปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำครับ เพิ่งปลูกหญ้าเนเปียไว้เลี้ยงวัวครับ ทุ่งนามีดอกปอเทืองเหลืองอลาม ฝั่งนู้นน่าจะมีฝนตกสะท้อนแสงกลายเป็นรุ้งกินน้ำสวยไหมครับ รุ้งกินน้ำเรนโบว์ครับผม บรรยากาศตามไร่ครับ เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ก็ยังแล้งเหมือนเดิม ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำครับ ฝั่งนู้นน่าจะฝนตกโปรยปลายสะท้อนกับแสง พระอาทิตย์เกิดรุ้งกินน้ำครับ โค้งยาวเลยสวยด้วยชัดแจ๋วเลยครับรุ้งกินน้ำ ฝนโปรยปลายฝั่งนู้นครับ อันนี้อยู่บ้านวังน้ำพัฒนาครับ ตำบลปางมะค่า อำเภอขานุวรบุรี จังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้มาปลูกหญ้าเนเปียไว้สำหรับเลี้ยงวัวครับ ยังไม่เต็มโค้งเลยครับ เดี๋ยวอีกนะ น่าจะเต็มโค้งสวยดีครับ นี่ยังครึ่งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ที่ไหนฝนตกก็ขอให้ชุ่มฉ่ำกันทุกที่นะครับ